สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ คุณได้อัศวินถือถ้วยเขาได้ The Tower กลับหัวนะคะ วันนี้พลังงานดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาเนาะเรื่องของการงานการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เรื่องความรักก็พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกัน ถ้ามีการโกรธกันก็คือมีการขอโทษมีการให้อภัยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ แฟนได้ The Tower กลับหัว ถึงแม้วันนี้จะมีเรื่องที่ทำให้เขาร้อนใจ มีสถานการณ์ที่มันเปราะบางอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องความรักอะนะคะ แต่เขาสามารถประคับประคองไปได้นะคะ อะไรไม่ดีเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้นะ มีพลังงาน healing family issue แล้วก็ let go นะคะ อย่างที่บอกเลย ใครมีปัญหาความรักความสัมพันธ์กันวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ที่จะพูดคุยแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องนะ คนโสดสนิทนะคะ คุณพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเออมอบความรักหรือว่าความรู้สึกดีให้ใครสักคนหนึ่งแต่ว่าในวันนี้เลยเนี่ยคนที่คุณชอบอะนะคะ หรือว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเนี่ยยังมีพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากให้ดูกันนานๆก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจมี commitment นะ